ตั้งใจทำงานนะคะที่รัก
จ้ะ ไปก่อนนะจ๊ะ เฮ้ย บัตรหายไปไหนวะ โอ้ยลืมของอีกแล้วเหรอวะไอ้เคน โอ้ย ที่รัก บัตรพี่เอาไว้ไหนก็ไม่รู้อ่ะ เจอแล้ว นี่ไง เสื้อใครวะ ไม่ใช่เสื้อของเราด้วยนี่ แล้วเอมี่หายไปไหนเนี่ย เฮ้ย เสื้อใครอยู่วะเนี่ย กระจัดกระจายหมดเลยอ่ะ
อืม หอมเลยจ้ะ
พี่อันน่ะ
พี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
โบ้ ไม่จริงนะ เอมี่นอกใจเราเหรอ
ใจพี่ใจพี่ใจพี่ใจ พี่ไปให้ถึงระยองเลยจ้ะ
พามันมาเข้าบ้านไม่พอ มันส่งมาสู่บนเตียงเลยวะ ฮัลโหล ผมได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีโจรขึ้นบ้าน พากำลังเสริมมาด่วนเลย แล้วพวกมึงจะได้รู้ ว่าพวกมึงอะ เล่นผิดคนซะแล้ว ถึงสเปรย์พริกไทยสักหน่อย แสบๆคันๆไปเลย เล่นตรงนี้ใช่ไหม เสร็จมึงแน่
แป๊บนึงนะ พี่เคนโทรมา ฮัลโหลค่ะที่รัก
เอมี่ สัญญาณการขโมยที่บ้านเราดังอ่ะพี่กำลังไปนะ
ฮะ พี่เคนเฮ้ย
อะไร
หนีเร็วผัวฉันกำลังมา
มันหนีไปไหนเราจะหนีไปไหนได้อะ
ใส่เสื้อผ้าก่อนเร็ว
ใส่อะไรสบายอยู่ข้างล่าง
นั่นก็ลงไปใส่ข้างล่างสิโว้ยเร็ว
โอ้ยบ้าเอ้ย
เร็วเร็วสิ
เฮ้ย เอมี่เสื้อผ้าพี่หายไปไหนหมดอะ
โอ๊ยจะไปรู้ไหมเล่า
หายวะ
เฮ้ยเดี๋ยวผัวฉันก็มาแล้วทำไงดีใส่ก่อนใส่อันนี้ก่อนอะใส่เข้าไปเร็ว
เฮ้ยเอาเนี่ยเหรอ
ใส่เข้าไปสิ
โถ่ย อะไรนี่ เฮ้ย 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 มันค่อนข้างแสบๆแบบนี้วะโอ้ย
ใส่เข้าไปเถอะไม่ต้องบ่นนะหรือจะใส่อันนี้ชุดคอสเพลย์ใส่ไหม
ไม่เอา
โอ้รีบๆใส่ดิโอ้ย พี่เคนมาแล้ว
แล้วเอาไงเล่า
ไปซ่อนสิโว้ยไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอมี่ เป็นไรไหมอ่ะ แล้วนี่ เจออะไรผิดปกติบ้างไหมอ่ะ
ก็ไม่มีนะคะ ก็ปกติดี หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า สัญญาณการขโมยมันดังขึ้นมาได้ยังไงอะค่ะ
ก็แปลกนะ เห็นมันแจ้งเตือนในโทรศัพท์พี่ พี่ก็เลยรีบกลับมาหาเอมี่อ่ะ
โอ้ยไหวรวย
เฮ้ยไอ้หัวโวยจับมัน
ผมไม่ใช่ขโมยนะครับอย่าจับผมผมไม่ใช่ขโมยจริง
ก่อนจะปฏิเสธเนี่ย ดูชุดที่ตัวเองใส่ก่อนไหม ไอ้โจรแหกคุกเอ้ยนี่ใจกล้ามากเลยนะที่เข้าบ้านคนอื่นน่ะ
ผมไม่ใช่ขโมยนะครับเอมี่บอกไปสิบอกความจริงไปว่าพี่ไม่ใช่ขโมย
ไอ้ขี้คุกนี่มันเข้าบ้านเราได้ไงก็ไม่รู้ค่ะพี่เคน มันต้องเป็นโจรแน่เลยค่ะพี่เคนพี่เคนจับมันไปเลยค่ะ
ไม่ใช่นะครับอีมี่นี่มึงทรยศกูเหรอวะ นี่
โอ๊ต ปล่อยมัน
อ้าวพี่เคนพี่จะปล่อยมันทำไมอะมันเป็นโจรนะเดี๋ยวมันก็ขโมยของในบ้านเราอีกหรอก
สิ่งเดียวที่ไอ้นี่มันจะขโมยได้ นั่นก็คือ ลักกินขโมยกินเมียชาวบ้านไง
พี่เคน พี่เคนพูดเรื่องอะไรอ่ะหนูไม่รู้เรื่องเลย
พูดเรื่องอะไรงั้น นี่
พี่เคน นี่พี่เคนรู้เรื่องแล้วเหรอ ถ้าพี่รู้เรื่องแล้ว พี่จะทำแบบนี้กับฉันทำไมฮะ
ถ้าแค่บอกเลิกเอมมี่ แล้วปล่อยให้เอมมี่ ไปสู่สุขกับมันแค่สองคนเนี่ย แล้วพี่ล่ะ จะได้อะไรจากการหักหลังครั้งนี้ฮะ แล้วตอนเนี้ยไอ้หมอนี่ ก็คงรู้สันดานเอมมี่หมดแล้วล่ะ แล้วเอมมี่ ก็จะไม่เหลือใครอีกเลย
ไอ้บ้า ไอ้หนวดไอ้บ้า ไอ้ขี้ข้อไอ้หนวด
ถือว่าเราเจ้ากันแล้วนะไอ้วันทองเอ้ย กดไป
ไอ้หนวดไอ้บ้า ไอ้ขี้ข้อไอ้กอริลลา